ขอขอบคุณเพจผู้แปลเคล็ดวิชาวันสิ้นโลก พลังเพิ่มขึ้นมาพอสมควรเลยแต่ทักษะระดับสูงของเรามีเยอะเกินไปไม่พอใช้อยู่ดีถ้าหากกลับมหาลัยแล้วลองไปถามพวกอาจารย์ดูดีกว่าพวกเขาน่าจะมีวิธีแก้ปัญหา โจอี้ไอ้พวกนี้นายจัดการคนเดียวหมดเลยอย่างนั้นเหรอนี่น้องชายความสามารถของนายมันเหนือกว่าที่ฉันจินตนาการไว้เยอะเลยนะเนี่ย ว่าแต่เธอคนนั้นเป็นอะไรน่ะน่าจะฝืนกำลังมากเกินไปตอนนี้เลยตกอยู่ในสภาวะอ่อนแอตอนที่นายสู้กับพวกมันมีตัวที่ฆ่ายากเป็นพิเศษไหมอืมระดับสูงสุดที่เจอคือปีศาจระดับทองเลเวลยี่สิบสามแต่ก็ไม่ได้รับมือยากเป็นพิเศษอะไรถามทำไมหรอครับก็ในกองทัพของปีศาจร้ายมีผู้บัญชาการเหมือนกันกับกองทัพของมนุษย์ถ้าหากมันไม่เจอผู้บัญชาการของพวกมันอยู่ที่นี่ก็หมายความว่ากองกำลังส่วนใหญ่ของพวกมันไม่ได้อยู่ในนี้ยังไงล่ะเราไม่ควรอยู่ที่นี่ต่อไปแล้วรีบกลับฐานกันเถอะโอเค เออลูกพี่ครับเขาจะไปกันแล้วนะถ้าจะทักก็รีบเลยอืมออกไปเกิดเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
กลิ่นปีศาจที่ตลบนี่ นั่น มันมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
สัตว์ประหลาดโอรสปีศาจระดับสามสิบคุณสมบัติตำนานสามดาว ทักษะไม่ทราบอุปกรณ์ไม่ทราบ สัตว์ประหลาดมังกรแห่งไฟระดับยี่สิบสี่คุณสมบัติทองสามดาว ทักษะเปลวเพลิงถล่มทลาย ภาวะฉุกเฉินคำเตือนภาวะฉุกเฉินกลิ่นอายต่างมิติเข้มข้นเกินขีดจำกัดกำลังวิเคราะห์ข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลเสร็จสิ้นการบุกรุกของต่างมิติระดับสี่ ภาวะฉุกเฉิน ล็อกตำแหน่ง บริเวณตะวันออกเฉียงเหนือเทือกเขาลมคลั่งลองจิจูดตะวันออกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ห้าสี่ลัติจูดเหนือหนึ่งห้าสามศูนย์ห้าภาวะฉุกเฉินยืนยันการบุกรุกระดับสี่ขอให้เจ้าหน้าที่กองทัพทุกคนรวมพลและเข้าสู่สถานะพร้อมรบทันที
เฮ้ย เสียงนี้มันอะไรกันล่ะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
โอ้ยนั่นสิเสียงอะไรเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์อะไรขึ้นท้องฟ้ามันเป็นอย่างนี้ยืนยันการบุกรุกระดับสี่ขอให้เจ้าหน้าที่กองทัพทุกคน รวมพลและเข้าสู่สถานะพร้อมรบทันที หน่วยนักรบกับหน่วยอัศวินกองพลเสวียหลง ยุติการฝึกส่งตัวไปรวมพลที่จัตุรัสโดยด่วนหน่วยนักบวชเตรียมการสนับสนุนดูแลให้แน่ใจว่าพลังเวทจะเต็มเปี่ยมอยู่เสมอแผนกโลจิสติกจัดสรรแกนเวทผลึกเวทให้เพียงพอหน่วยนักเวทล็อกพิกัดลองจิจูดตะวันออกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ห้าสี่ละติจูดเหนือหนึ่งห้าสามศูนย์ห้าเปิดเครือข่ายวงเวทเคลื่อนย้ายมวลสารขนาดใหญ่ หัวหน้าสมาชิกทุกคนมารวมตัวกันแล้วพร้อมรับคำสั่งครับผม หัวหน้ากองพลเสวียหลง สวีหยูโจ เมื่อเป็นดาบเราจะฟาดฟันขวากหนามเมื่อเป็นโล่เราจะปกป้องจนถึงที่สุด เมื่อเป็นดาบเราจะฟาดฟันขวากหนามเมื่อเป็นโล่เราจะปกป้องจนถึงที่สุดออกเดินทางได้ตัดภาพมาที่กองทัพปีศาจ
ปีศาจทุกตนในกองทัพข้าคัดเลือกอย่างทรหดมาเองกับมือระยะเวลากว่าปีครึ่งที่มาถึงดวงดาวสีน้ำเงินเราสูญเสียชีวิตไปทั้งหมดแค่สิบกว่าตนแต่ในช่วงสุดท้ายที่กำลังจะหวนคืนสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วกลับมีชาวเผ่าจำนวนนับร้อยถูกสังหารอีกแค่ครึ่งวันพวกเราก็จะต้องกลับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก่อนไป ข้าอนุญาตให้พวกแก ระบายอารมณ์กันได้เต็มที่เลย <laughs>
ขอบคุณครับ ขอบคุณใจ
ข้าจะสูบวิญญาณของแกออกมาแล้วใช้เพลิงแห่งนรกเผาจนมอดไหม้ <laughs>
แต่เดี๋ยวนะนั่นมันอะไรกันน่ะ โอลิมุสโอรสแห่งปีศาจร้ายใช้ทักษะอัญเชิญ ปีศาจร้ายระดับเงินได้รับการอัญเชิญ ปีศาจร้ายระดับทองได้รับการอัญเชิญ ปปปีศาจระดับตำนาน ปีศาจอัศวินระดับทองปีศาจคำสาประดับเงิน โจอี้พวกเราจะคุ้มกันให้ถ้ามีโอกาสก็รีบฝ่าวงล้อมออกไปเลยนะใช่แล้วพอรุ่นน้องโจต้องมีชีวิตรอดต่อไปยังไงล่ะโจอี้เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์มากที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอ คนที่มีศักยภาพขนาดนี้ต่อให้ฉันต้องใช้ชีวิตเข้าแลกเพื่อปกป้อง มันก็คุ้ม เอ๋กองพลเสวียหลงกองพลนี้เป็นอาชีพเปลี่ยนถ่ายครั้งที่สองระดับสามสิบขึ้นไปทั้งนั้นยิ่งหัวหน้าทีมยิ่งไม่ต้องพูดถึงนักรบเปลี่ยนถ่ายครั้งที่สามระดับห้าสิบเอ็ด เราเราเรารอดแล้วพวกหายเรารอดแล้วไหนๆก็อุตส่าห์ teleport มาแล้วทำไมไม่ระบุตำแหน่งลงมาตรงนี้เลย
<laughs> ไม่ต้องห่วงมนุษย์เอ้ย มีอาณาเขตปีศาจของฉันอยู่กองทัพช่วยเหลือของพวกแกเข้ามาไม่ได้หรอก
ว่าว่าไงนะไม่จริงนะ เกิดอะไรขึ้นทำไมตำแหน่งส่งมวลสารถึงเพี้ยนออกมาไกลขนาดนี้นี่เป็นวงเวทระดับคำสาปต้องห้ามขนาดใหญ่ของเผ่าปีศาจร้ายกำแพงเพลิงทมิฬถ้าเปิดวงเวทอาณาเขตนี้พื้นที่ที่อยู่ภายใน จะไม่สามารถนำส่งมวลสารเข้าไปได้ส่วนการโจมตีจากภายนอกก็จะถูกบล็อกด้วยต้องมีกำลังอย่างน้อยๆสองกองพลขึ้นไปถึงจะทำลายมันลงไม่อย่างนั้น ก็ทำได้แค่รอเวลาจนกว่ามันจะสลายไปเอง ถ้าจะรอต้องรอนานเท่าไหร่ห้านาที ไปรวบรวมข้อมูลของเด็กกลุ่มนั้นมาแล้วบันทึกไว้หลังจบศึกนี้เราต้องแจ้งให้ครอบครัวของเขารับทราบครับท่านหัวหน้า ระบบตรวจพบปีศาจร้ายระดับตำนานมีภารกิจใหม่กรุณาตรวจสอบ ภารกิจสังหารโอรสปีศาจการลงโทษหากล้มเหลวไม่มีรางวัลศักยภาพระดับ S บวกพรแห่งโอสถ ภารกิจใหม่งั้นเหรอ ในที่สุดก็มาสักที โจอี้น่าจะไปไหนน่ะ
กลิ่นพลังศักดิ์สิทธิ์เหม็นหึงแกสินะที่ฆ่าชาวเผ่าของข้าเพื่อเป็นการให้เกียรติข้าจะเป็นคนหักกระดูกของแกด้วยมือตัวเองทีละชิ้นแกจะได้ตายท่ามกลางความทุกข์ทรมานแสนสาหัสอย่างที่สมควรได้รับยังไงล่ะ <laughs> เออรับไปซะ
โจอี้ระวัง